AT Special Go
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบผมนายทองม้วนกับช่อง เอ ที Special Go นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับอริษครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมผมได้สั่ง AirPods iPad กับปากกาไป
อืม
ของ Apple นะครับผม แต่วันนี้ของมาส่งก็คือ AirPods กับปากกา มันเป็นโปรโมชั่นของ Back to School นะครับผม ซึ่งจะซื้อ iPad จะแถม AirPods นะครับผม แล้วก็ผมก็จะเพิ่มตังค์ไป สามพัน เพื่อที่จะเอาเป็น AirPods Pro ครับผมแล้วอริษเนี่ยก็อยากได้ปากกาด้วยก็สั่งปากกามาด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็จะมาแกะให้ดูนะครับว่าเขามาส่งส่งรวดเร็วมากเลยผมสั่งไปวันที่สิบหก สิบหกสิงหาวันนี้วันที่ยี่สิบสิงหาก็มาส่งแล้ว
อ่ะ แต่แต่เขามาส่งสองน่าจะสองชิ้นก่อนนะคะ
ครับผม
ส่งเป็น
ส่งเป็น
น่าจะ AirPods แล้วก็ปากกา
ครับผม
ค่ะ เป็น AirPods Pro
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมา
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะแกะกล่อง
มาดูว่า ครับผมว่าจะข้างในจะของครบไหมหรือว่ายังไงนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมโอเคครับผมเราก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับผมแล้วก็เลาะมุมก่อนนะครับอย่างระมัดระวังนะครับผม
ไม่ต้องถ่ายจากด้านหน้า
โอ เคแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยครับอ่าจริงด้วยนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็จะเป็นนี่ครับ
อะไร
Apple Pencil นะครับผมนี่ครับผมใช้คู่กับ iPad นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมรอคอยมันก็คือติดอะไรนะพี่
ดึงเดี๋ยวดึง
อืมนี่ครับผม AirPods Pro นี่ครับอ่าเราจะมาดูข้างในกันนะผมว่า AirPods Pro เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมสลักมาด้วยสั่งสลักมาด้วยถือว่าส่งเร็วมากสั่งสลักก็สี่วันส่งมาแล้ว
อืม
โอเคครับดึงตรงนี้เลยนี่ครับครับอึ๊บอ่าก็ตามนั้นครับของ Apple
อุ๊ย ชื่อ
ของ Apple นะครับผม
พิมพ์มาถูกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ตามนี้ครับผมมีใบพวกนี้ครับนี่ครับสลักชื่อครับผม
โอ้โห
ครับผม เปิดดูเลยนี่ครับ
โอ้โห
อ่าฮะ นี่ครับผม AirPods Pro ครับ
อ่า ตรวจดูนะคะ ตรวจดูสภาพไปในตัวนะคะ ว่าโอเคไหมพอใจไหม
อ่าถือว่าพอใจระดับหนึ่งเลยครับผมสวยงามครับผมนี่ครับ
โอ้สลักชื่อเร็วเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เขายังก็แถมสายชาร์จนะครับผมสายชาร์จเป็น Type C นะครับผม Type C to Lightning นะครับ
อ่า
Type C to Lightning ก็เหมือนกับ iPhone สิบสอง เลยนะครับที่แถมมาครับผม นะครับผม อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของ อ่ะ อันนี้ลืมไปอันหนึ่ง อันนี้คือจุกยางปรับในหูนะครับผม
อืม
เป็นจุกยางที่เราปรับขนาดหูว่าเราจะให้มันเข้ากับขนาดหูเราครับเนี่ยครับ นี่มีไซส์ L ไซส์ S นี่ใส่ก็น่าใส่ไซส์ medium มาในนี้เนาะ โอเคครับ มาเรามาดู Apple Pencil กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในนี้ครับ นี่ ก็เหมือนเดิมครับ มีใบอย่างนี้มาให้
อ้าวสลักชื่อด้วยนะอันเนี้ย
ครับ อันนี้ก็สลักชื่อเป็นชื่อของอริสรานะครับผม เพราะว่าผมซื้อให้อริสราใช้ส่วนตัวนะครับ
อ่าตรวจสอบ
นี่ครับผม อริสราแล้วก็มีรูปผี อีผี ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยงามครับ มีแค่นี้ครับผม สี่พันกว่าบาท มีแค่นี้
แต่มันลดราคาไง
นี่นะครับ มีเท่านี้ครับผม โอเคครับ ของก็ส่งประมาณนี้ครบถ้วนนะครับผม สวยงามครับ โอเคครับผม โอเคนะครับผมก็สรุปแล้วได้ของครบถ้วนนะครับผม แกะออกมาก็เป็นที่พอใจมากๆครับผม
อ้าว แล้วไหน iPad เขาอะ
iPad เดี๋ยวมาส่งครับ มันเพิ่งสลักเสร็จ เดี๋ยวมันกำลังมาครับผม
ค่ะกำลังตามมานะคะเดี๋ยวดูในคลิปต่อไปค่ะ
ครับผม ครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง AT Special Go ด้วยครับผม วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย AT Special Go.